สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม mammos AN LURE นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดคอล่านะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ที่ผมจะตกก็คือปลาช่อนนะครับคันที่ผมใช้ก็คือ Richman เจ็ดสิบเอ็ดฟุตนะครับ เวท แปดสิบหก นะครับ อีกคันหนึ่งก็ Richman Instinct พันนะครับ เวท แปดสิบหก เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากรับชมผลงานของผมกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ยใหญ่ด้วย ใหญ่ครับท่านผู้ชม ไปครับ ปลดปลานะครับ
ใช้เหยื่ออะไรนี่
กันแกร็บครับ แก้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปน้าดำชาญชัยนะครับ ก็ วันนี้ผลงานครึ่งวันนะครับหกตัวนะครับ หัวจิกที่ใช้ก็ก็ หัวจิก Headshot กับ หัวจิกหอกนะครับเจ็ดกรัมกับสิบกรัมนะครับ หัวจิกปลายยิ้มด้วยนะครับเจ็ดกรัมกับสิบกรัมเหมือนกันนะครับ ฝากรับชมผลงานของผมกันต่อต่อต่อไปนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย